และ Toca World อัปเดตแล้ว จะเป็นยังไงไปดูกันเลย อันดับแรกก็ขอขอบคุณคนที่อัปเดตให้เราด้วยนะ คือเดี๋ยวจะไปดูที่แรกที่เขาอัปเดตกันก่อนเลยนะ อันนี้ไม่ได้เติมอะไรทั้งสิ้น อันนี้คืออัปเดต กดอัปเดตแล้วก็ลองพิมพ์คำว่า Avatar World หรือไม่ก็ Toca World แล้วมันก็จะเจอแล้วก็กดติดตั้งไปเลยแล้ว แต่ว่าหน้าปกเปลี่ยนด้วย ส่วน Toca World Toca World อ่ะหน้าปกเปลี่ยนแต่ว่า Avatar World เราไม่รู้ เราไม่แน่ใจว่า หน้าปกมันเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างตัวละครกันเลย แล้วก็ต้องขอบคุณคนที่ทำให้เราด้วยเพราะว่าสายฟรีเนี่ย อย่างเราเนี่ยก็คือคิดก็คือแบบ ชอบมาก เดี๋ยวเราจะมา กดก่อนเราชอบเป็นสีมิ้นท์เอาอันนี้นะคะ แล้วเราจะมาปรับคิ้วอันใหม่ก็คือนี้เนาะแล้วก็เราทำเป็นสีดำปากทุกคนอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะเพราะว่าพอดีว่าน้องร้องนะคะ น้องร้องน้องร้องร้องนะคะจะมาชึบจมูกก็คือไม่ได้เลยอะ่ะ เราจะต้องเปลี่ยนสีจมูกให้เข้ากับสีเนื้อนะแล้วก็เสื้อก็มีอัปเดตเยอะอยู่นะ นี่แล้วก็มีชุดว่ายน้ำด้วยเราชอบชุดสองชุด เราชอบชุดนี้เพราะว่ามันสวยดี แล้วก็มีหมวกด้วยนะคะ แว่นตาก็มีนะ โอ้โห มีเขาอัปเดตให้เราเยอะมาก ก็ขอขอบคุณเลยนะคะ เพราะว่าการอัปเดตครั้งนี้ก็คือแบบ สุดๆยอด เขามีสถานที่ใหม่ เป็นสถานที่ไหนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนะคะ นี่ ตัวละครของเราเราไม่ได้เติมอะไรทั้งสิ้นเราไม่ได้เติมอะไรเลย อันนี้จะเป็นรหัสเก่าของเรานะคะ โอเค เราจะไปดูที่แรกที่เราไปดูที่แรกเลยคือตื่นเต้นมาก อันนี้ก็จะเป็นฝั่งคือทั้ง Toca World และ Avatar World ก็อัปเดตเช่นกันนะคะ เดี๋ยวไปดู Toca World กันก่อนเลย อัปเดตนะที่แรกก็น่าจะเป็นพวกนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปในนี้กันนะ อย่าบอกนะถ้าเข้าไปเจออะไรนี่คือ โอเคไม่น่าฟรีแล้วนะคะ ปกติต้องเสียเงินใช่ไหมอันนี้ไม่รู้ว่าต้องเสียหรือเปล่า นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราตัวละครเรามาก่อน คือเราไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะ นี่เราพาทัวร์นี่ก็จะเป็นแบบ แล้วก็มีชุดใหม่เยอะมาก เราไม่รู้นะคะว่าเขามีของตกแต่งใหม่หรือเปล่า น้องอันนี้คือเป็น น้องวานนะคะเขาเอามาทำการวิจัยเนาะ นี่ค่ะเราไปดูสถานที่ต่อไปเลยไปกันเลย สถานที่แรกก็จะเป็นร้านสถานที่ต่อไปนะคะก็จะเป็นร้านอาหาร คือแบบ ส่วนของเกมอวตารเราบางทีมันจะไม่มีไอ้พวกนี้นะคะ ก็เราก็ต้องกดไปก่อนเลยอันนี้ก็คือต้องเติมใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็คือต้องเติมนะคะแต่ว่า คราวนี้ฟรีแล้วสายฟรีเนี่ยห้ามพลาด นี่อันนี้ <coughs> จะเป็นร้านของคุณปลาหมึกนะคะ เราสามารถเปิด เราเปิดประตูไม่ได้อะทุกคนเปิดยังไง อ๋อเนี่ยมันเป็นประตูเลื่อนนะคะ ก็ เราจะมาทัวร์กันเลยของคือเยอะมากแต่ว่าก็มีการกระตุกนิด หน่อยนะคะเดี๋ยวไปดูสถานที่ต่อไปกันเลย แต่ว่าถ้าเวลามันไม่พอเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยต่อ EP 2นะคะ ถ้าเราเติมนะคะคือเราคนสาบานเลยว่าเราไม่ได้เติมจริงๆอ่ะไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยคือไม่ได้เติมอะไรเลยมันอัปเดตเองนะคะก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะที่อัปเดตให้สายฟรีอย่างเราได้ดื่มดิ่มบรรยากาศของ Avatar World นะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอันนี้จะเป็นแบบ บางทีอ่ะมันจะแหลกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันก่อนเนาะอันนี้ก็คือปกติต้องเติมใช่ไหมแต่อันนี้ no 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 จ้า ก็จะมีเสื้อชูชีพ เสื้อว่ายน้ำมีที่กดตังค์ด้วยนะคะจะมีที่กดตังค์สองที่ก็คือที่ไป ซื้ออาหารแล้วก็นี่อยากกินมากชีวิตจริงคืออยากกินมากเดี๋ยวเราลองซื้ออันหนึ่ง นะคะ นี่ อันนี้ก็คือไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นเกมนะ อร่อยนะคะแต่ยังไงก็ต้องจ่ายนะคะถ้าเป็นชีวิตจริงเดี๋ยวเราไปเอาอันนี้มาก่อน อันนี้ ไม้ตี เราเอามาให้ตัวละครของเรานะคะ เพราะเราจะพายลงไปดูเลยนะว่ามันมีอะไรบ้าง ก็คืออัปเดตครั้งนี้คือแบบเราชอบมาก มันเป็นของที่สายฟรีอย่างเราห้ามพลาดนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีกระตุกบาง นิดหน่อยนะคะ แล้วก็คือสองอุ๊ยอะไรอ่ะ อุ๊ย เธอมีคน มาปล่อยนกปล่อยปลาด้วย แล้วหนูนี่แบบไม่จมน้ำเลยใช่ไหมคะเนี่ย อุ๊ยเธอ เธอจมน้ำอ่ะ แล้วก็มีแต่ นี่ค่ะทุกคนใต้น้ำก็จะมีเป็นอะไรไม่ดูเยอะๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสถานที่ที่จะเป็นสถานที่สุดท้ายแล้วแต่ว่าเรายังไม่รู้นะคะ ว่าเขาเพิ่มของฟรีในบ้านของเรามาหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสถานที่นี้เลย มันจะคุ้นๆกันใช่ไหมทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go อันนี้ก็คือฟรีอยู่แล้วนะคะ ก็คือไม่ต้องอัปเดตก็คือมันได้ฟรีอยู่แล้วเนาะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นร้านไอติมนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปสำรวจบ้านกันเลย เราขอทิ้งบ้านเก่าก่อน นี่อ๋ออันนี้มันเป็น ไอติมรางเลื่อน เอ๊ะไม่เคยได้ยินเลย เคยได้ยินแต่ ชูชิเลื่อน แล้วอันนี้เราเอามาทำไมเนี่ยไม้พาย นี่คือเราชอบมาก แล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคนที่มา นี่ คือเราจะกินอันนี้ใช่ไหม อ้าว เราทำไมเอาไม่ได้ อันนี้คือสตรอเบอรี่หั่นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแตงโม มีเป็น banana ก็จะมีเท่านี้นะคะ ก็จะของก็จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่จะมาทำคลิปก็มาทำได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านกันว่าเขามีของตกแต่งใหม่หรือเปล่าทุกคนการอัปเดตครั้งนี้ก็จะมีเป็นของขวัญมาด้วยนะคะ อ๋อใช่สิเขามีของขวัญทุกๆวันศุกร์นะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือวันเสาร์แล้วก็เขามีทุกๆวันศุกร์เลยเมื่อวานเราไม่ได้เล่นเลยนะคะ เขาก็ไม่ได้เพิ่มเฟอร์นิเจอร์มานะคะ แต่เขา เพิ่มเมืองใหม่มาเนาะงั้นเดี๋ยวเราก็จะไปรับของขวัญกันเลย ก็คือเขามีของขวัญให้เราด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าแบบ มันมีอะไรเยอะกว่านี้ก็น่าจะดีนะคะ นี่แต่ว่ามันมีการแบ่งเมืองด้วยเนาะ เข้าไปในนี้กันเลย มาดูกันว่าเราจะได้ของขวัญอะไร เดี๋ยวเราจะต้องต่อ EP 2นะ เพราะว่ามันไม่พอจริงๆ ถ้าเรารีวิวทั้งสองเกมไปเลย มันน่าจะไม่พอนะ <coughs> ก็คือแบบ <coughs> มันแบบ ก็คือเราอยากรู้มากเลยว่า ของขวัญชิ้นนี้จะเป็นอะไร ไหนดูสิ มีกี่อันอะ มีหนึ่งอันเนาะ สองอัน นี่ค่ะทุกคน อันนี้คืออะไรอะ เหมือนจะเป็นเสื้อนะคะ แล้วก็มีน้องหมา หรือน้องกระต่าย นั่นน่าจะเป็นน้องกระต่ายนะคะ นี่เดี๋ยวเราเอาไว้กันแล้วกันเลย คือน้องน่ารักมากสมมติก็บุยบุย เจอกันใหม่ EP นะคะ บ๊ายบาย เราลงทุกๆวันเลยนะคะ ทุกๆวันถ้าเรา ว่างเวลาไหนก็จะมาลงนะคะ